สวัสดีค่ะ หน่อยแม่บ้านบอกต่อค่ะ ค่ะวันนี้จะมาซ่อมกางเกงยีนอีกแล้วนะคะค่ะก็ จะพับขากางเกงยีนขึ้นนะคะ กางเกงยีนของสามีค่ะ ซื้อมาแล้วขายาวเป็นนิดนึงนะคะ ต้องเอาขึ้นประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ แค่พับขึ้น ใช้มือเย็บนะคะง่ายๆค่ะ นี่ค่ะข้างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ คงขอบขาเดิมไว้มองไกลๆก็จะไม่เห็นว่าเราเย็บขึ้นนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็จะสอยเก็บไปเรียบร้อย ข้างนอกก็สวยงามแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยค่ะ เก็บขึ้นนิ้วหนึ่งนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นแรกก็พับตรงนี้เลยนะคะ ตรงตะเข็บเราก็วัดเนี่ยค่ะ ครึ่งนิ้วที่วัดลงมาถึง เส้นขอบขาเดิมนะคะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันตรงๆกันนะคะ ตรงตะเข็บต่อนี่ค่ะ ต้องให้ตรงกันค่ะ เข็มหมุดกลัดนะคะ หลังจากนั้นก็กลัดไล่รอบๆค่ะ จะเป็น พับประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ พับลงมานี้ครึ่งนิ้วนะคะ ทบแล้วก็จะเป็นนิ้วหนึ่งพอดีนะคะ ได้แล้วเราก็จะมาเย็บนะคะ ใช้ด้ายสีใกล้เคียงนะคะเผอิญที่ฉันไม่มีค่ะ ก็เลยใช้ด้ายสีขาวค่ะวันนี้ ด้ายสีขาวเนี่ยมันจะมีอยู่ในเนื้อของยีนอยู่แล้วนะคะ ถึงเราใช้ด้ายสีขาวก็ไม่เป็นไร พันหัวเข็มค่ะ กรณีนี้ถ้ามีจักรเย็บผ้านะคะ ก็ใช้จักรเย็บผ้าได้เลยนะคะ เย็บตรง ขอบแนวนี้นะคะ ขอบแนวสันทบที่ พับขึ้นไปเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มจากตรง แนวตะเข็บนี่ค่ะ เย็บจากแนวนี้แนวผ้าเนี่ยตรงนี้ ตะเข็บจะหนาหน่อยนะคะ เราจะใช้ วิธี แทงเข็มขึ้นแทงเข็มลง ค่ะ หลังจากนั้นจะใช้วิธี ด้นถอยหลังแต่ว่าจะไปข้างหน้า2 สเต็ปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมา ค่ะ แล้วพอมาถึงตรงตะเข็บนี้เราก็ใช้แทงขึ้นแทงลงอีกนะคะ เพราะว่าตะเข็บหนาค่ะ ทำถี่ๆหน่อยนะคะตรงนี้ เช็คดูด้วยนะคะว่าตะเข็บตรงกันไหมค่ะ ตะเข็บตรงกันนะคะเนี่ย นะคะ วนมาจนถึงที่เราเริ่มแรมทำแล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ รอยเย็บข้างใน ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยเก็บข้างบนนี้ เพื่อว่ามันจะได้ไม่พับลงไปอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันชัดๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะคงขอบขาเดิมไหมนะคะ ค่ะ ข้างในค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เราก็จะมีกางเกงยีนใส่ แบบ ความยาวพอดีนะคะ ความยาวของกางเกงนี่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดยาวไปสั้นไปมันก็จะดูไม่ดีนะคะ ก็ต้องมีความยาวพอเหมาะนะ แม้แต่แค่ นิ้วเดียวก็ มีผลนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สองข้างนะคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ